ลูกค้ามาหยังแต่เช้าเนาะพี่ดาวลูกค้ามาหยังแต่เช้าแท้ หาข้าวหาปลากินยังกิน
สั่งแล้วจ้า
สั่งข้าวแล้วบ่มาแต่ทางไหนครับ
มาแต่เมื่อวานแล้ว
หมู่บ้านแล้ว
อ๋อที่มาเอาไอ้มิตซูมาว่านนะครับแล้วเดี๋ยวรอเฮ็ดรถเนาะ
ครับ
ไม่ใช่ค่ะพอดีว่ามันยังไม่
บ่เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนรถ
ไอเปลี่ยน
ลงตัว
ยังไม่ลงตัวติดอะไรทีนี้
เอารถคันนั้นมันติดแก๊ส
รถติดแก๊ส
อ๋อ
ก็เลยไม่อยากได้
ก็เลยว่าจะ
บ่
แก๊ส
ยังไม่
ได้
เปลี่ยน
ได้
แล้วก็
คันใหม่
ติดแก๊สแล้วจะเอาคันไหนใส่แทน
เอา
อยากได้คัน
อยากได้คันนี้
นี้ แต่เงินมันไม่พอ
เงินบ่พออีก แล้วที่นี่เคลียร์แบบไหน
เดี๋ยวเอาเปลี่ยนเอา อเมร่าสีเทา
เอาไม่ล่าสีเทาแล้วเบิ้งรถยัง
เบิ่งแล้วล่ะก็เดี๋ยวมาเคลียร์กันว่าส่วน
ไม่ไม่
เคลียร์ยอดเคลียร์ส่วนต่างอีก
ต่างมันเป็นจั่งใด
ใช่ก็คือเคลียร์ส่วนต่างแล้วพอดีว่าส่วนต่างมันก็เหลือไม่เยอะก็คือจะ
ครับ
อาจจะผ่อนกับทางเป็นทาง
อ๋อจะขอผ่อนกับทางเต็นท์
ใช่แต่ก็คืออยากได้เงินส่วนต่างติดมือกลับไปบ้างเพราะว่าก็มีค่าใช้จ่ายอยู่ตรงนู้นด้วย
ได้
ก็เลยยังเคลียร์กับ
เดี๋ยวเคลียร์ก่อนเดี๋ยวรอ
อยาก
เดี๋ยวแบ่งมา
ผู้จัดการลงมาช่วยเคลียร์ให้นะครับจะดูกันว่าแก้ใช่
เพราะว่ามันอยู่ไกลก็ไม่รู้จะกลับอยากได้รถกลับ
อยากได้รถกลับแล้วว่ากลับสิ
มาจากสารคาม
มันก็ต้องเอารถไปใส่งานต่อเนาะมาจากทางสารคามมาตั้งแต่เมื่อวาน
แมนมาจากสาร แมน
มื้อนี้ก็ไปนอน เว้นโรงแรมเป็นจังได
ใช่แต่พี่เขาเอาค่าใช้จ่ายให้อ่ะ
โรงแรมดีบ่
โรงแรมดีค่ะ
ฮอปอินเนาะนอนฮอปอินนะครับโรงแรมใหม่เลยเพราะว่า
เดี๋ยวไปประจำ
บอกให้เขาสั่งไว้รองรับ ลูกค้ามาเต้นเท่านั้นเลยเขาไม่ได้รับแขกทางอื่นเลยเด้รับแต่ลูกค้ามาเต้นนี่แหละคอยบอกโทรติดต่อฮอปอินให้มาสั่งโรงแรมไว้ ไว้รับลูกค้าเต้นรถดีที่สุดเท่านั้น ดีบ่
ดีค่ะ
สุดยอดเนาะ
สะอาดสะอาด
แล้วโรงแรมมีข้าวให้กินบ่บ่มีหรอกเพราะว่าข่อยบอกว่าบ่ต้องเฮ็ดกับข้าวให้ลูกค้ามากินน้ำข่อย
เราแค่เข้าไปอยู่เมื่อวานสองกล่อง
เดี๋ยวกินข้าวอิ่มนอนหลับอยู่เนาะนะครับเดี๋ยวกันลอกเคลียร์เห็นตอนที่แรกมาเศร้านี่ว่าสิไปรีวิวรถเจ้าอยู่นะครับหากุญแจบ่พอ
ว้าย
แสดงว่า
เก็บไว้แล้ว
ลูกค้าเก็บกุญแจอ๋อยี่ดาวเก็บกุญแจไว้
ของยังไม่ได้เอาออก
แม่นล่ะเพราะว่า
หลายอย่างกระยานแบบ
คนหลายคนเนาะมัน ยังว่าแหละแต่ว่าเฮาของเฮาบ่เคยมีประวัติของหายอยู่แล้ว ดีที่นี่ดีนะครับ
มันมีผ่าแล้วได้เห็นผ่าหลาย
แต่แม่นข่อยว่างตังไว้เป็นกระสอบก็ยังบ่เคยหายอยู่หม่องพี่อีหลีที่นี่ดีแห้งพนักงานดีนะครับผม
ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์ดีเอาพี่ดาวเดี๋ยวรอพี่ๆครับพี่แบ่งลงมาช่วยเคลียร์นะครับ
แม่น เราจะต้องเป็นแบ่งเพราะว่ามันราคามันอยู่กับแบ่ง
โอเคนะกินข้าวกินปลานั่งใจเย็นๆไปนั่งในห้องแอร์ก่อนมื้อนี้อากาศเอาแห้ง
ครับ
ตื่นมาตี 4นี่อากาศเอาแล้วแอร์บ่แอร์ปิดแอร์ก็เลยมันเอา <laughs> เอาบ่รบกวนเด้อเดี๋ยวให้เซลล์เคลียร์ให้ขอบคุณนะครับเดี๋ยวหารถกลับสารคามให้ได้
ครับครับครับ
สารคามน้ำบ่ต้องแต่ว่าน้ำใจเฮาหลายแห้งนะครับพี่น้องครับตักท้ายกันย่ามเศร้าครับพี่น้องทางสารคามเดินทางเอารถมาขายนะครับพอสิเหลือเงินจักหน่อยนึงก็สิซื้อเอาคันใหม่กลับนะครับที่นี่ก็มันมีส่วนต่างก็สิเคลียร์กันว่าเคสแนวใดหน่อยได้เนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจเสี่ยยะแล้วก็ทีมงานเด้อเข้ามาเบิงรถเบิงเรือกันออกรถ0 บาทฟรีดาวส่งฟรีฮอดหน้าบ้านเสี่ยยะใจดีเสี่ยยะจัดให้เสี่ยยะขวัญใจคนจนครับสวัสดีครับ